เดิมทีเพื่อนนักศึกษาหญิงที่ทำงานพาร์ทไทม์สมัยเรียนมหาลัย ตอนที่ได้เจอกันอีกครั้งในงานเลี้ยงรุ่น แม้แต่คุณชายใหญ่แห่งเมืองมารยังต้องก้มหัวคำนับต่อหน้าเธอ คอยรินน้ำชาส่งน้ำให้ทำเอาเพื่อนร่วมรุ่นมหาวิทยาลัยตกตะลึงไปตามๆกัน ทั้งห้องเงียบกริบ ในขณะที่ทุกคนกำลังอึ้ง หลินเหยาก็เอ่ยปากขึ้น พูดว่าคุณชายเจิ้ง ไม่เจอกันนานเลยนะ คุณคิดจะทำอะไรอีก เจิ้งปินได้ฟังแล้วใจหายวาบ น้ำเสียงของหลินเหยาดูเหมือนจะไม่พอใจอยู่บ้าง โชคดีที่เจิ้งปินมีไหวพริบ รีบพูดว่าผมได้ยินคนอื่นพูดว่าคุณทานข้าวอยู่ที่นี่ ผมกลัวว่าพวกเขาจะต้อนรับไม่ดี ผมเลยสั่งให้คนมาบริการพวกคุณเป็นพิเศษ หลินเหยาฟังแล้วก็พูดไม่ออก เธอรู้ดีว่าเจิ้งปินพูดโกหก เพียงแต่เห็นว่าตัวเองอยู่ที่นี่ ก็เลยเปลี่ยนคำพูดกระทันหัน เจิ้งปินสวมบทบาทของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว รีบหยิบเครื่องดื่มบนโต๊ะมารินให้หลินเหยา พร้อมกับสั่งว่า พวกแกสองคนยืนบื้อทำอะไรอยู่ รีบรินเหล้าให้ทุกคนสิ ให้เถ้าแก่มาเสิร์ฟอาหาร เอาอาหารที่เย็นแล้วไปอุ่นใหม่ หลินเหยายังไม่ทันได้ปฏิเสธ เจิ้งปินก็ลงมือแล้ว หลินเหยาไม่อยากให้เพื่อนร่วมรุ่นรู้สถานการณ์ปัจจุบันของเธอ แต่ยังไม่ทันได้พูด เจิ้งปินก็เริ่มจัดการแล้ว เพื่อนๆทุกคน เรื่องของฉันกับคุณชายเจิ้งมันยาว เรื่องนี้เอาไว้ก่อนเถอะ วันนี้เน้นสังสรรค์กันเป็นหลัก หลินเหยามองทุกคนแล้วอธิบาย เรียกผมว่าเสี่ยวเจิ้งก็ได้ครับ เจิ้งปินรีบพูดเสริม หลินเหยากำลังกลุ้มใจไม่รู้จะอธิบายยังไง เจิ้งปินก็มาพูดประโยคนี้อีก นี่มันไม่ใช่ซ้ำเติมกันหรือไง พวกคุณทานกันไปก่อนนะ ผมไปเร่งอาหารที่เหลือให้ เจิ้งปินยิ้มกว้าง พูดจบก็เดินออกไป พอเพิ่งจะออกจากประตูห้องส่วนตัว จางลี่กับซ่างหมิงตาก็กรูกันเข้ามา สีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย อย่าถามมาก พวกแกไม่มีสิทธิ์รู้ วันนี้พวกแกทำหน้าที่บริกรให้ดีก็พอแล้ว เรื่องของแกเดี๋ยวฉันค่อยคิดบัญชีทีหลัง ถ้าวันนี้ท่านทานไม่อร่อย ฉันจะทำให้แกไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต เจิ้งปินรู้ว่าในใจพวกเขาอยากถามอะไร แต่เรื่องนี้พวกแกมีสิทธิ์รู้ด้วยเหรอ จากนั้นก็มองซ่างหมิงตาพร้อมคำเตือน ต่อคำขู่ของเจิ้งปิน ซ่างหมิงตาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง พยักหน้าหงึกๆ ตลอดมื้ออาหาร นอกจากหลินเหยาแล้ว ทุกคนต่างก็ทานอาหารแบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะสิ่งที่เห็นในวันนี้มันเหลือเชื่อเกินไป ใครจะมีกระจิตกระใจทานข้าวลง แต่พวกเขารู้ว่าเพื่อนเก่าของพวกเขาหลินเหยาอาจจะไม่ใช่หลินเหยาคนเดิมอีกต่อไป ฐานะของเธอ คาดว่าคงถูกปิดบังมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว หลังงานเลี้ยงเลิก ทุกคนนัดกันว่าถ้าว่างจะมาสังสรรค์กันอีก คุณหลินจะไปไหนครับ ผมไปส่ง เจิ้งปินวิ่งเข้ามาถามด้วยท่าทางเอาอกเอาใจ ได้สิ หลินเหยาไม่ได้ปฏิเสธพวกเธอก็ไม่ได้ขับรถมา เจิ้งปินได้ฟังแล้วใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม วิ่งเหยาะๆไปเปิดประตูรถโรลรอยของตัวเอง เชิญหลินเหยาและหลิวจิ้งหรูขึ้นรถอย่างนอบน้อม หลังจากทั้งสองคนขึ้นรถแล้ว เจิ้งปินก็ค่อยๆปิดประตู แล้ววิ่งต้อยๆไปที่นั่งคนขับรถออกไป จางลี่กับซ่างหมิงตาต่างมองหน้ากัน มองกันไปมาด้วยสีหน้างุนงง สับสนอนหมาน นี่มันเรื่องอะไรกัน จางลี่มองไปทางซ่างหมิงตาแล้วถาม ฉันก็ไม่รู้ ซ่างหมิงตายิ้มขื่นๆ ใครแม่มจะไปรู้ว่ามันเรื่องอะไรกันวะ อีกเดี๋ยวก็ต้องรับมือกับความโกรธของคุณชายเจิ้งอีก หวังว่าคงจะมาแบบเบาๆหน่อยนะ เจิ้งปินขับรถอย่างระมัดระวังตลอดทาง ไม่กล้าประมาทแม้แต่น้อย ในตอนนี้เขาก็คือคนขับรถมืออาชีพ มีหน้าที่ขับรถอย่างเดียว ลินเยาและหลิวจิ้งหรูทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรกันเลยตลอดทาง อาจจะเพราะเห็นว่าเจิ้งปินอยู่ด้วย ทั้งสองคนจึงรู้กันโดยไม่ต้องพูดอะไร คุณหลินถึงแล้วครับ หลังจากเจิ้งปินส่งถึงลานจอดรถด้านนอกโรงแรม พูดจบประโยคนี้ก็ลงจากรถไปเปิดประตูให้ ขอบคุณนะหลินเหยากล่าวขอบคุณ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว เจิ้งปินรีบโบกมือส่ายหน้า ในสายตาเขาการได้มาส่งหลินเหยาถือเป็นเกียรติของตัวเอง เรื่องเกาะแข้งเกาะขาไม่กล้าพูด แต่อย่างน้อยก็ทำให้หลินเหยาประทับใจได้ สมควรขอบคุณคุณจริงๆ ขอบคุณที่มาส่งพวกเรากลับ แล้วก็เรื่องเมื่อไม่นานมานี้ด้วย ขอบคุณมากที่คุณให้ข้อมูลได้ทันท่วงที หลินเหยาหมายถึงเรื่องของจินเสี่ยวเฉินเมื่อไม่นานมานี้ เจิ้งปินย่อมฟังเข้าใจ คุณหลิน นี่เป็นสิ่งที่คนปกติทุกคนควรทำอยู่แล้วครับ ต่อไปถ้าคุณหลินมีเรื่องอะไรสั่งได้เลยนะครับ ผมพร้อมรับใช้เสมอ เจิ้งปินฉวยโอกาสตีสนิทเข้าไปอีกขั้น เพราะเขาอยากจะเป็นลูกน้องชนิดที่เลียแข้งเลียขาแบบไม่มีขีดจำกัด ค่อยว่ากันอีกทีคุณจดเบอร์ฉันไว้ ต่อไปถ้าเจอเรื่องทำนองนี้อีกก็บอกฉันได้โดยตรง หลินเหยาพูดจบก็บอกเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง สำหรับเจิ้งปินแล้วนี่ถือเป็นภารกิจสวรรค์ประทานโดยแท้ สะกดกลั้นความตื่นเต้นในใจรีบเมมเบอร์ลงในมือถือ แล้วยังบันทึกชื่อไว้ว่าคุณย่าทวด3คำ งั้นผมไม่รบกวนเวลาพักผ่อนของพวกคุณแล้ว ผมไปก่อนนะครับ เจิ้งปินเห็นท่าดีก็รีบถอย รู้จักประเมินสถานการณ์ หลินเหยาพยักหน้า ควงแขนหลิวจิ้งหรูเดินเข้าไปในโรงแรม เจิ้งปินก็ไม่คิดว่าวันนี้จะโชคดีในโชคร้าย กลับมาที่รถก็ตะโกนลั่น เพื่อระบายความตื่นเต้นของตัวเอง เดิมทีตั้งใจจะกลับไปจัดการสร้างหมิงตา ตอนนี้ก็ลืมไปเสียแล้ว ขับรถซิ่งกลับบ้านไปเลย หลังจากหลินเหยากับหลิวจิ้งหรูกลับถึงโรงแรม หลิวจิ้งหรูในที่สุดก็ทนไม่ไหวถามขึ้นว่าเหยาเอ๋อ แกนี่มันจริงๆเลยนะ ปิดบังฉันมาตั้งหลายปี รีบพูดมาเลยนะว่าแกเป็นคุณหนูตระกูลไหนกันแน่ ท่าทีของหลินเหยาในวันนี้ ใครเห็นก็ต้องคิดไปในทางนี้ ที่ไหนกันล่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะพี่ชายฉันต่างหาก หลินเหยาอธิบาย พี่ชายแกกลับมาแล้วเหรอ หลิวจิ้งหรูถามอย่างประหลาดใจ สมัยเรียนอยู่ที่โรงเรียน หลินเหยาเคยบอกว่าพี่ชายเธออยู่ต่างประเทศ ไม่ได้กลับมาหลายปีแล้ว กลับมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อน หลินเหยาพยักหน้า โหการกลับมาของราชาเลยสินะ หลิวจิ้งหรูฟังแล้วร้องโอ้โหด้วยความทึ่ง ที่ไหนกันก็พอได้แหละ หลินเหยาขยับจมูกพูด อิจฉาแกจริงๆเลยที่มีพี่ชายแบบนี้ ฉันมีพี่ชายดีๆก็น้อยไปสิ หลิวจิ้งหรูแกล้งทำเสียงอิจฉามองหลินเหยาแล้วพูดว่าตีแกเลย ให้มาล้อฉัน หลินเหยาหยิกเอวหลิวจิ้งหรูทำเอาหลิวจิ้งหรูหัวเราะฮ่าฮ่าลั่น หยอกล้อกันสักพักจนเล่นเหนื่อยทั้งสองก็หยุด หลิวจิ้งหรูนอนอยู่บนเตียง มองเพดานแล้วพูดว่าแกบอกว่า พรุ่งนี้จะแนะนำคุณชายใหญ่ ให้ฉันรู้จัก2-3คน ยังจะนับคำพูดอยู่ไหม พรุ่งนี้กลางวัน ให้พวกเขาเลี้ยงข้าวแกที่โรงแรมเจียรื่อหวางเช้าเลยเป็นไง หลินเหยาพูดดีเลย ให้ฉันช่วยดูให้ หลิวจิ้งหรูพูดจบ ก็ขยิบตาให้หลินเหยา แกอยากให้ฉันจี้เอวอีกแล้วใช่ไหม ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้วเหยาเอ๋อคนเก่งไว้ชีวิตด้วย ทั้งสองคนหยอกล้อกันอีกครู่หนึ่ง หลินเหยาส่งข้อความมาให้ฉัน บอกว่าคืนนี้ไม่กลับ จะค้างคืนกับเพื่อนที่โรงแรม วันรุ่งขึ้น หลินเหยาแจ้งกัวหมินเสี่ยวหวังทั้งสามคนตั้งแต่เช้า ประมาณ 10:30 กัวหมินเสี่ยวหวังขับรถมารับหลินเหยา ส่วนชินเฟินกับเจียงเทียนไปรอที่โรงแรมเจียรื่อหวางเช้าก่อนแล้ว หลังจากหลินเหยากับหลิวจิ้งหรูออกมาจากโรงแรม หลิวจิ้งหรูพูดว่าฉันเรียกรถก่อนนะ ไม่ต้องแล้วมีคนมารับพวกเรา หลินเหยาจูงมือหลิวจิ้งหรูพูด หลิวจิ้งหรูฟังแล้วก็เก็บมือถือกลับเข้ากระเป๋า ถามด้วยรอยยิ้มว่า ใช่คุณชายคนไหนมารับพวกเราหรือเปล่า ใช่สิอยู่นั่นไง หลินเหยาชี้ไปที่รถโรลรอยนอกโรงแรมแล้วพูด สมกับเป็นคุณชายใหญ่จริงๆ หลิวจิ้งหรูเห็นรถแล้วก็ทอดถอนใจไม่หยุดรีบไปกันเถอะ หลินเหยาพูดจบ ก็จูงมือหลิวจิ้งหรูเดินไปทางรถโรรอย กัวหมินเสี่ยวหวังเห็นหลินเหยาเดินมา รีบลงจากรถมาเปิดประตูให้แล้วพูดว่าเหยาเอ๋อ นี่คือเพื่อนร่วมรุ่นของเธอสินะ กัวหมินเสี่ยวหวัง หลิวจิ้งหรูเห็นคนที่มาก็อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ ยิ่งกว่าเมื่อคืนที่เห็น เจิ้งปินทำท่าทางนอบน้อมเสียอีก คุณชายเศรษฐีอย่างกัวหมินเสี่ยวหวัง วัยรุ่นในประเทศจีนส่วนใหญ่รู้จักกันดี หลิวจิ้งหรูที่ติดตามข่าวดาราอยู่บ่อยๆ ย่อมรู้จักเขาเช่นกัน ตอนนี้พอเห็น ตัวจริงมาเปิดประตูรถให้หลินเหยาอย่างสุภาพ เธอจะไม่ประหลาดใจก็แปลกแล้ว ใช่ฉันเอง สวัสดี กัวหมินเสี่ยวหวังยื่นมือออกไปจับมือกับหลิวจิ้งหรูเบาๆ หลิวจิ้งหรูจับมือกับกัวหมินเสี่ยวหวังเบาๆ ยังคงไม่อยากจะเชื่ออยู่บ้าง นี่ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า ฐานะของหลินเหยา น่ากลัวกว่าที่เธอคิดไว้มากนัก หลินเหยามีพี่ชายที่เป็นคนใหญ่คนโตแบบไหนกันแน่นะ เป็นการกลับมาของราชาจริงๆสินะ รีบขึ้นรถเถอะ อย่ามัวแต่ยืนอึ้งอยู่เลย หลังจากหลินเหยาจูงมือหลิวจิ้งหรูขึ้นรถ กัวหมินเสี่ยวหวังก็ปิดประตูรถ แล้ววิ่งไปขับรถด้านหน้า ตลอดทางไม่มีใครพูดอะไร รถก็มาถึงโรงแรมเจียรื่อหวางเช้าอย่างรวดเร็ว เพิ่งจะเดินเข้าห้องส่วนตัว ชินเฟินกับเจียงเทียนก็ทักทายว่าเหยาเอ๋อมาแล้วเหรอ สั่งอาหารไว้หมดแล้ว ถึงแม้ชินเฟินจะไม่โด่งดังเท่ากัวหมินเสี่ยวหวัง แต่หลิวจิ้งหรูก็รู้จักเขาเช่นกันว่าเป็นคุณชายใหญ่แห่งเมืองมาร ในโลกออนไลน์ก็มักจะเห็นข่าวเกี่ยวกับเขาอยู่บ่อยๆ ส่วนเจียงเทียนนั้นเธอไม่รู้จัก แต่คนที่สามารถอยู่กับกัวหมินเสี่ยวหวังและชินเฟินได้ จะด้อยกว่าที่ไหนกันเล่า หลิวจิ้งหรูชินชาไปแล้ว ก่อนหน้านี้เจอกัวหมินเสี่ยวหวัง ตอนนี้เจอฉินเฟินก็ลืมไปแล้ว ความตกตะลึงมื้อเที่ยงวันนี้ หลิวจิ้งหรูทานอย่างมีความสุขมาก เพราะเธอรู้สึกว่าคุณชายใหญ่ทั้งสามคนนี้ ไม่มีท่าทีถือตัวเลยแม้แต่น้อย ปฏิบัติกับเธอเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ทั้งห้าคนสนุกสนานกันมาก คุณหลิวคนสวยนี่มันวันหยุดเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วนะ ทำไมคุณยังต้องมาทำงานนอกสถานที่อีกล่ะ ชินเฟินถามด้วยความสงสัย ก็อยากจะมาหาเหยาเอ๋อก่อนไงล่ะ อีก2 วันค่อยทำงานจริงจังหลิวจิ้งหรูพูดเธอมาตั้งแต่วันเสาร์แล้ว อีก3 วันข้างหน้าก็เป็นวันหยุดเทศกาลไหว้พระจันทร์ งั้นพรุ่งนี้เทศกาลไหว้พระจันทร์เธออยู่คนเดียวเหรอหลินเหยาถาม ไม่งั้นล่ะ ถ้าไม่ใช่เทศกาลฉันต้องลากเธอมาอยู่เป็นเพื่อนแน่ หลิวจิ้งหรูยิ้มแล้วพูด งั้นก็ดีเลยตอนบ่ายเธอไปคืนห้องซะ คืนนี้ไปนอนบ้านฉัน พรุ่งนี้ฉลองเทศกาลที่บ้านฉัน หลินเหยาเสนอ จะดีเหรอ ไม่ได้เด็ดขาดหลิวจิ้งหรูปฏิเสธทันที วันเทศกาลใหญ่ไปบ้านคนอื่นแบบนี้ไม่ดีแน่ ถ้าไปทานข้าวเย็นที่บ้านหลินเหยายังพอไหว แต่ฉลองเทศกาลคงต้องขอบาย เพราะวันเทศกาลใหญ่ไปบ้านคนอื่น พูดอย่างไรก็รู้สึกไม่ดี ไม่เป็นไรหรอกที่บ้านฉันคนเยอะแยะ หลินเหยารู้ความหมายของหลิวจิ้งหรู ยังคงพูดชวนต่อ งั้นก็ยิ่งไปไม่ได้ใหญ่เลยสิ หลิวจิ้งหรูส่ายหน้า ไปด้วยกันได้สิ เพราะพวกเราก็ฉลองเทศกาลที่บ้านเหยาเหมือนกัน กัวหมินเสี่ยวหวังกระแอมเบาๆแล้วพูด ไม่เพียงแต่กัวหมินเสี่ยวหวัง แม้แต่ชินเฟินกับเจียงเทียนที่บ้านอยู่เมืองมารแท้ๆ ก็จะไม่ไปฉลองเทศกาลที่บ้านตัวเอง หลิวจิ้งหรูฟังแล้วงงเป็นไก่ตาแตก พวกเขาฉลองเทศกาลที่บ้านเหยากันหมด ความสัมพันธ์นี้ฟังดูซับซ้อนจังนะ จิ้งหรูตกลงตามนี้นะ เธอไปแล้วจะรู้เอง อีกอย่าง บริษัทพวกเธอก็มีคนหนึ่งฉลองเทศกาลที่บ้านพวกเราเหมือนกัน ไม่ขาดเธอไปคนหนึ่งหรอก หลินเหยาช่วยหลิวจิ้งหรูตัดสินใจ อะไรนะ บริษัทพวกเรายังมีคนฉลองเทศกาลที่บ้านแกอีกเหรอ หลิวจิ้งหรูฟังแล้วถามด้วยความทึ่ง ฉันรับรองได้ว่าไม่ได้โกหกหลินเหยาพยักหน้า เธออยู่บริษัทไหนเหรอ ชินเฟินมองหลิวจิ้งหรูแล้วถาม อาปาปากรุ๊ป หลิวจิ้งหรูตอบ ฮ่าฮ่างั้นบริษัทเธอ ก็มีคนหนึ่งฉลองเทศกาลที่บ้านเหยาจริงๆด้วย เพราะฉะนั้นเธอวางใจไปเถอะ ชินเฟินฟังแล้วหัวเราะฮ่าฮ่าอาปามาก็คือคนของอาปาปาไม่ใช่เหรอ ถึงแม้เขาจะเป็นประธานใหญ่ แต่ก็เป็นคนของอาปาปา พูดให้ถูกก็คือ เขาไม่จำเป็นต้องทำงานที่อาปาปาก็ได้ แต่อาปาปาเป็นของเขา จริงเหรอหลิวจิ้งหรูเริ่มสนใจ เขามีชื่อเสียงมากกว่าฉันอีกนะ กัวหมินเสี่ยวหวังพูดติดตลก เขาตะโกนทุกคนฟังแล้วหัวเราะฮ่าฮ่าพร้อมกัน แกยังมีชื่อเสียงอะไรอีกวะ แม้แต่หลิวจิ้งหรูก็หัวเราะตามไปด้วย หลิวจิ้งหรูเห็นทุกคนพูดแบบนี้ ถึงได้ตัดสินใจตอนบ่ายจะตามหลินเหยากลับบ้านไปด้วย ชุมชนชิงหลงวาน หานเซียงมาหรือยัง อวินเยี่ยนนอนอยู่บนโซฟาที่บ้านตัวเอง โทรศัพท์คุยกับลั่วหานเซียง อยู่บนทางแล้ว ใกล้ถึงแล้วลั่วหานเซียงตอบกลับ เร็วหน่อยสิฉันรอเธอตั้งครึ่งวันแล้วนะ อวินเยี่ยนเร่งทั้งสองคนเตรียมตัววันนี้ จะไปส่งขนมไหว้พระจันทร์ให้ฉัน พรุ่งนี้ก็เทศกาลไหว้พระจันทร์แล้ว วันนี้ต้องรีบเอาขนมไหว้พระจันทร์ไปส่งก่อน ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้วันเทศกาลใหญ่ ไปบ้านอาจารย์หลินจะไม่ค่อยดี อวินเยี่ยนรอประมาณครึ่งชั่วโมงลั่วหานเซียงถึงจะมาถึงนอกชุมชน อวินเยี่ยนถือกล่องขนมไหว้พระจันทร์เดินออกไป ไอโย แต่งตัวสวยขนาดนี้เตรียมให้ใครดูเนี่ย หลังจากอวินเยี่ยนขึ้นรถ ก็มองลั่วหานเซียงที่แต่งตัวอย่างพิถีพิถันแล้วหัวเราะ เรื่องของแกสิ ไปบ้านอาจารย์หลินก็ควรจะแต่งตัวหน่อยไม่ใช่เหรอลั่วหานเซียงฮึดฮัดฮิฮิความคิดแกไม่บริสุทธิ์เลยนะ ยุนหยานยิ้มแย้มพูดว่าอย่าพูดจาไร้สาระ ไปกันเถอะลั่วหานเซียงฟังแล้วหน้าแดงเล็กน้อย รีบสตาร์ทรถเพื่อกลบเกลื่อน เมื่อรถวิ่งมาถึงครึ่งทางขึ้นเขาลั่วหานเซียงหันหน้ามาพูดกับอวินเยี่ยนว่า เร็วโทรหาอาจารย์หลินหน่อยแจ้งให้ทราบด้วยใกล้จะถึงแล้วโอเคอวินเยี่ยนรับคำหยิบมือถือหาเบอร์ฉันแล้วโทรออกไปอาจารย์หลินทำอะไรอยู่คะอวินเยี่ยนรวบรวมความกล้าถามขึ้นว่าฉันอยู่บ้านมีอะไรเหรอฉันถามกลับสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์ล่วงหน้านะคะอาจารย์หลินฉันกับหานเซียงมาส่งขนมไหว้พระจันทร์ให้ค่ะใกล้จะถึงบ้านอาจารย์แล้วค่ะยุนหยานยิ้มแย้มพูดว่ามาเลยตรงๆก็ได้ฉันอยู่บ้านฉันพูดไม่ออกเล็กน้อยเด็กสองคนนี้ยังจะมาทำพิธีรีตองอะไรอีกฮิฮิค่ะอวินเยี่ยนพูดจบก็วางสายอาจารย์หลินว่ายังไงบ้างลั่วหานเซียงเห็นอวินเยี่ยนวางสายรีบถามอาจารย์หลินจะว่ายังไงได้อีกล่ะอาจารย์หลินให้พวกเราไปฉลองเทศกาลด้วยเอาขนมไหว้พระจันทร์ไปให้อาจารย์นี่เป็นน้ำใจของพวกเราอาจารย์หลินจะปฏิเสธได้ยังไงหลินเหยียนภูมิใจมากเพราะเรื่องนี้เธอเป็นคนเสนองั้นก็ดีแล้วลั่วหานเซียงยังกลัวว่าฉันจะไม่พอใจหลังจากทั้งสองคนมาถึงวิลล่าฉันเพิ่งจะลงบันไดมารอพวกเขามองดูทั้งสองคนถือกล่องขนมไหว้พระจันทร์คนละกล่องหลงเอ้าเทียนที่อยู่ข้างหลังฉันรู้หน้าที่มารีบรับขนมไหว้พระจันทร์จากมือทั้งสองคนสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์ครับอาจารย์หลินทั้งสองคนพูดพร้อมกันพวกเธอก็เช่นกันทานข้าวเย็นแล้วค่อยกลับนะฉันพูดไม่เป็นไรค่ะพวกเราแค่มาส่งขนมไหว้พระจันทร์ให้อาจารย์หลินตอนเย็นต้องไปทานข้าวบ้านอวินเยี่ยนแล้วค่ะลั่วหานเสียงพูดภาพเหตุการณ์ตอนทานข้าวครั้งที่แล้วยังติดตาตรึงใจพวกเขากลัวเล็กน้อยรีบหาข้ออ้างปฏิเสธคำเชิญของฉันอย่างสุภาพทานข้าวกับกลุ่มคนใหญ่คนโตจะผ่อนคลายได้อย่างไรกับฉันไม่เป็นไรไม่ว่าฉันจะมีฐานะอะไรฉันก็เป็นอาจารย์ของพวกเขามีความรู้สึกคุ้นเคยนี้อยู่งั้นก็ไม่รั้งพวกเธอแล้วนะว่างๆค่อยมาเล่นนะฉันพูดอย่างสุภาพลาก่อนครับอาจารย์หลินทั้งสองคนโบกมือให้ฉันแล้วหันหลังเดินจากไปมาเร็วไปเร็วหลงเอ้าเทียนถือกล่องขนมไหว้พระจันทร์สองกล่องตามหลังฉันเทศกาลใหญ่แบบนี้นักเรียนของท่านอาจารย์ยังรู้จักมาส่งขนมไหว้พระจันทร์ตัวเองไม่มีอะไรแสดงออกเลยดูเหมือนจะไม่ดีนะหลังจากหลงเอ้าเทียนกลับถึงวิลล่าด้วยใจที่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมก็ไปหาโจกังอี้แกเตรียมขนมไหว้พระจันทร์ไว้หรือยังหลงเอ้าเทียนมองโจกังอี้แล้วถามท่านอาจารย์จะเตรียมขนมไหว้พระจันทร์ทำไมครับเหล่าวังไม่ได้ลากกลับมาเป็นคันรถเลยเหรอครับกินแทนข้าวก็ได้หลายวันเลยนะครับโจกังอี้งงงวยเทศกาลใหญ่แบบนี้แกไม่แสดงน้ำใจหน่อยเหรอหลงเอ้าเทียนพูดเป็นในแสดงอะไรเหรอครับท่านอาจารย์จะให้ของขวัญผมเหรอครับโจกังอี้มองหลงเอ้าเทียนด้วยสีหน้าตื่นเต้นดีใจแล้วถามไปให้พ้นหลงเอ้าเทียนพูดจบก็หันหลังเดินจากไปแกยังมีหน้ามาขอของขวัญจากฉันอีกเหรอไม่รู้จักกตัญญูต่ออาจารย์บ้างเลยโจกังอี้ทำหน้างงๆอยู่ดีๆมาด่าฉันทำไมท่านเป็นผู้ใหญ่ไม่ให้ของขวัญศิษย์ยังมีเหตุผลอีกเหรอจริงๆเลยวันนี้เสื้อผ้าแกซักเองนะหลังจากหลงเอ้าเทียนหันหลังเดินจากไปก็คิดๆดูแล้วก็จริงอาจารย์ควรจะให้ของขวัญศิษย์ดังนั้นเรื่องที่เขาตั้งใจจะซื้อขนมไหว้พระจันทร์ก็ถูกกรองทิ้งไปโดยอัตโนมัติหวังว่าพรุ่งนี้ท่านอาจารย์จะใจป้ำให้เซอร์ไพรส์ตัวเองบ้างตอนบ่ายกัวหมิน เสี่ยวหวังไปส่งหลิวจิ้งหรูที่โรงแรมเพื่อเอากระเป๋าก่อน จากนั้นก็กลับวิลล่าเยาเอ๋อบ้านแกอยู่ชานเมืองเหรอ นั่งอยู่บนรถ หลิวจิ้งหรูมองรถที่ขับออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วพูดว่าใช่สิ ใกล้จะถึงแล้ว หลินเหยารับคำ ต้องเป็นวิลล่าหรูหลังใหญ่แน่ๆ หลิวจิ้งหรูคำนวณดูแล้วว่าไปทางชานเมือง ประกอบกับฐานะของหลินเหยา ต้องเป็นวิลล่าหลังใหญ่แน่นอน ขณะที่รถขับขึ้นเขา หลิวจิ้งหรูก็ยิ่งมั่นใจในความจริงนี้ ว้าว เหยาเอ๋อวิลล่าบ้านแกใหญ่มากเลย จนกระทั่งรถขับมาถึงวิลล่าบนยอดเขาแล้วจอดลง หลิวจิ้งหรูยังไม่ทันลงจากรถก็ร้องอุทานออกมา ฮิฮิพี่ชายของฉันลินเหยายิ้มแย้มพูดว่า นั่นก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ พี่ชายแกสุดยอดจริงๆ หลิวจิ้งหรูทอดถอนใจ มีพี่ชายแบบนี้ช่างน่าอิจฉาจริงๆ จิ้งหรูรีบตามฉันเข้ามา หลินเหยาจูงมือหลิวจิ้งหรูเดินเข้าไปในวิลล่า วิลล่าใหญ่มากและหรูหรามาก ดูสบายตามากๆ นี่คือความรู้สึกแรกที่หลิวจิ้งหรูเข้ามา ในห้องนั่งเล่นมีคนสองคนนั่งคุยกันอยู่ หลิวจิ้งหรูมองแวบแรกก็รู้สึกคุ้นๆตา พอเดินเข้าไปใกล้ๆก็พบว่าเป็นเหล่าวังกับเหลยหมี่ นี่มันสองยักษ์ใหญ่ในทำเนียบเศรษฐีจีนไม่ใช่เหรอ พวกเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ยังไม่ทันที่หลิวจิ้งหรูจะประหลาดใจ เหล่าวังก็เดินเข้ามาก่อน เรียกอย่างสนิทสนมว่าเหยาเอ๋อกลับมาแล้วเหรอ คุณอาหวังคุณอาเหลย นี่คือเพื่อนสนิทของหนูหลิวจิ้งหรู หนูกับเขายังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นมหาวิทยาลัยด้วยกัน หลินเหยาเรียกแล้วก็แนะนำตัวเอง คนที่หลินเหยาพามาบ้านได้ความสัมพันธ์ย่อมไม่ธรรมดาลาหวังกับเรมี่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน ทักทายหลิวจิ้งหรู หลิวจิ้งหรูทำหน้างงงวย ไม่เข้าใจเลยว่ามันเรื่องอะไรกันแน่ ถึงแม้ว่าวันนี้จะได้เจอกัวหมินเสี่ยวหวังกับฉินเฟินแล้ว แต่เมื่อเทียบกับสองยักษ์ใหญ่นี้ ความแตกต่างมันไม่ใช่เล็กน้อยเลย เธอมันน่าตกใจเกินไปแล้ว ตกใจจนยากจะยอมรับสวัสดีค่ะ หลิวจิ้งหรูพยักหน้าอย่างเหม่อลอย ชีเอ๋อมาละ คนไปไหนแล้ว ให้เขาไปล้างผักทำไมหายไปอีกแล้ว ขณะที่กำลังเหม่อลอยอยู่ ก็มีคนวิ่งออกมาจากห้องครัว หน้าอกมีผ้ากันเปื้อนสำหรับทำอาหารผูกอยู่ มือขวายังถือตะหลิวอยู่เลย เหมือนพ่อครัวใหญ่ในครัวหลังบ้านไม่มีผิด ขาดก็แต่หมวกทรงสูงสีขาวเท่านั้น นี่มันประธานใหญ่ของบริษัทตัวเอง อาปามาหลิวจิ้งหรูตาแทบจะถลนออกมา เจ้านายมาผัดกับข้าวอยู่ที่นี่มิน่าละที่บริษัท ไม่ได้ยินข่าวคราวเจ้านายมานานแล้ว ที่แท้ก็เปลี่ยนอาชีพแล้ว เชี่ยแล้วยังเป็นพ่อครัวบ้านเหยาเอ๋ออีก คราวนี้สมองของหลิวจิ้งหรูช็อตไปเลย ตอบสนองไม่ทันเลยทีเดียว จากความตกใจก่อนหน้านี้มาถึงความเหลือเชื่อในตอนนี้ หลิวจิ้งหรูราวกับว่าตัวเองฝันไป ฝันที่ไม่เป็นความจริง ถึงจะฝันก็ไม่กล้าฝันแบบนี้หรอกนะ นี่ไม่ใช่ฝัน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงต่อหน้าต่อตาตัวเอง เหยาเอ๋อนั่นคือเจ้านายฉัน หลิวจิ้งหรูพูดติดติดขัดขัดพลางดึงหลินเหยาเพื่อยืนยัน เธอทำงานที่อาปาปากรุ๊ปเหรอ งั้นก็ไม่ผิดแล้วล่ะ หลินเหยายิ้มแล้วพูดจริง ๆ ด้วย นี่มันที่ไหนกันแน่ ตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เหยาเอ๋อกลับมาแล้วเหรอ อาปาม่าที่เพิ่งจะวิ่งออกมาอย่างฉุนเฉียว เดินเข้ามาหาหลินเหยาด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มที่น่ารัก เป็นกันเองอย่างที่สุด คุณอาม่านี่คือเพื่อนสนิทของหนูหลิวจิ้งหรู เขายังเป็นพนักงานบริษัทคุณอาด้วยนะคะ หลินเหยามองอาปาม่าที่เดินเข้ามา รีบแนะนำงั้นก็ดีเลยสิเธออยู่แผนกไหนล่ะอาปาม่าฟังแล้วก็ยิ้มกว้างบริษัทตัวเองยังมีเพื่อนสนิทของหลินเหยาอีกช่างเป็นเรื่องน่าประหลาดใจจริงๆท่านประธานหมาขนูเป็นลูกน้องของผู้จัดการหูแผนกการตลาดค่ะสำหรับอาปาม่าหลิวจิ้งหรูยังคงแสดงความเคารพอย่างมากไม่ว่าอย่างไรอาปาม่าก็เป็นเจ้านายของเธอความเคารพนี้มาจากใจจริงไม่เลวไม่เลวอาปาม่าพยักหน้าจริงๆแล้วผู้จัดการหูคนนี้เป็นใครเขาก็ไม่รู้จักแค่ไปเข้าห้องน้ำเองเร่งอยู่ได้เร่งอยู่ได้ตอนนั้นเองชีเอ๋อมาก็เดินออกมาจากห้องน้ำปากก็บ่นพึมพำด่าด้วยสีหน้าไม่พอใจเพิ่งจะไปเข้าห้องน้ำมาเองอาปาม่าก็เร่งเหมือนตามทวงวิญญาณกูไม่ใช่พ่อมึงนะเว้ยต้องตามมึงทุกวันหรือไงชีเอ๋อมาคนที่คุ้นเคยกันดีเหลือเกินคู่แข่งอันดับหนึ่งของอาปาปากรุ๊ปหลิวจิ้งหรูมองชีเอ๋อมาที่เดินออกมาพลางบ่นด่าออกมาแล้วมองอาปาม่าด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็นยักษ์ใหญ่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแล้วมิน่าล่ะเมื่อไม่นานมานี้อาปาปากรุ๊ปกับชีเอ๋อกรุ๊ปประกาศกระชับความร่วมมือพร้อมกันสาเหตุก็มาจากตรงนี้นี่เองสินะหลิวจิ้งหรูวันนี้ได้เห็นเรื่องที่เหลือเชื่อยักษ์ใหญ่เหล่านี้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ดูเหมือนจะสบายๆมากทำเหมือนที่นี่เป็นบ้านตัวเองทั้งหมดนี้กำลังบริการพี่ชายของเหยาเอ๋ออยู่หลิวจิ้งหรูคิดถึงตรงนี้ก็ไม่กล้าคิดต่อไปอีกแล้วพี่ชายของเหยาเอ๋อเป็นคนแบบไหนกันแน่นะมันเกินกว่าความเข้าใจของเธอไปแล้วจริงๆไปล้างผักให้กูอาปาม่าพูดจบก็หันหลังเดินเข้าครัวไปก่อนเหยาเอ๋อกลับมาแล้วเหรอฉันไปล้างผักก่อนนะชีเอ๋อมาทักทายหลินเหยาแล้วตามอาปาม่าเข้าครัวไปหลินเหยาพยักหน้าจากนั้นก็จูงมือหลิวจิ้งหรูไปนั่งที่ห้องนั่งเล่นเหยาเอ๋อจะให้เพื่อนเธอพักห้องไหนเจียงเทียนเข็นกระเป๋าของหลิวจิ้งหรูมาถามนายวางไว้ตรงนั้นก่อนเถอะเดี๋ยวฉันเอาไปไว้ที่ห้องเองเธอนอนกับฉันหลินเหยาพูดได้2 วันก็รับคำวางกระเป๋าเดินทางไว้ที่มุมห้องหลิวจิ้งหรูมองไปรอบๆครู่หนึ่งไม่เห็นพี่ชายของหลินเหยาเลยยักษ์ใหญ่สุดยอดคนนี้จะปรากฏตัวเมื่อไหร่กันนะหลิวจิ้งหรูเพิ่งจะอยู่ได้ครู่เดียวชินชิงชิงกลับมาอวีเยียนก็ลงมาจากชั้นบนผู้หญิง4 คนก็เป็นละครเรื่องหนึ่งแล้วตอนนี้คนครบองค์ประชุมแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรของคนอื่นอีก4 คนคุยกันจอกแจ๊กไม่หยุดจะเล่นไพ่นกกระจอกไหมหลินเหยามองหลิวจิ้งหรูแล้วถามตอนนี้พวกเธอมีผู้หญิง4 คนพอดีพอจะตั้งวงไพ่นกกระจอกได้แล้วทานข้าวเสร็จค่อยเล่นเถอะท่านประธานหมากำลังทำกับข้าวอยู่ไม่ใช่เหรอหลิวจิ้งหรูคิดคิดดูแล้วก็อดใจไว้ก่อนอย่าทำตัวตามสบายเกินไปเลยดีกว่าถึงแม้ความสัมพันธ์ของเธอกับหลินเหยาจะดีแต่ก็มียักษ์ใหญ่มากมายอยู่ในที่นี้เธอเป็นแค่คนตัวเล็กๆไม่กล้าตีสนิทมั่วซั่ววางตัวตามสถานะของตัวเองได้ชัดเจนมากก็ได้เดี๋ยวพวกเราทานข้าวเสร็จค่อยเล่นหลินเหยาพยักหน้าหลายคนกำลังดื่มชาโทรศัพท์ของหลิวจิ้งหรูก็ดังขึ้นเธอลุกขึ้นพูดว่าพวกเธอคุยกันไปก่อนนะฉันออกไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งหลังจากออกมานอกวิลล่าหลิวจิ้งหรูก็หาที่เงียบๆรับโทรศัพท์แล้วพูดว่าผู้จัดการหูมีอะไรเหรอคะเสี่ยวหลิวน่าได้ยินคนพูดว่าเธอไปเมืองมานก่อนแล้วเหรอเสียงเหนื่อยๆของผู้จัดการหูถามมาใช่ข้ามาได้2 วันแล้วหลิวจิ้งหรูตอบงั้นก็ดีเลยวันนี้ท่านประธานหลี่มีงานเลี้ยงอาหารค่ำเธอไปดูแลรับรองล่วงหน้าหน่อยนะผู้จัดการหูไม่ได้สนใจความคิดของหลิวจิ้งหรู สั่งงานโดยตรงเพราะพวกเธอทำแผนกการตลาด ผลงานต่ำผู้จัดการหูคะตอนเย็นหนูไม่ว่างค่ะหลิวจิ้งหรูเพิ่งจะมาบ้านหลินเหยาจะมีเวลาที่ไหนไปรับรองท่านประธานหลีอะไรนั่นเซียวหลิวทุกอย่างต้องเน้นงานเป็นหลักนะถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดเธอไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบภารกิจครั้งนี้ผู้จัดการหูเห็นหลิวจิ้งหรูปฏิเสธโดยตรงในใจก็ไม่พอใจเล็กน้อยไม่ว่างจริงๆข้ารออีก2 วันค่อยว่ากันนะคะหลิวจิ้งหรูก็ยังคงตอบเช่นเดิมหลิวจิ้งหรูนี่มันทัศนคติอะไรของเธอผู้จัดการหูถามขึ้นผู้จัดการหูข้าไม่ว่างจริงๆข้ากำลังทานข้าวกับเจ้านายใหญ่อยู่ไม่คุยแล้วนะคะหลิวจิ้งหรูพูดจบก็วางสายผู้จัดการหูทางนั้นโกรธมากไม่เห็นหัวตัวเองเลยจริงๆผู้จัดการหูคิดในใจว่าจะจัดการหลิวจิ้งหรูอย่างไรดีตอนนั้นเองมือถือก็ดังขึ้นเป็นหลิวจิ้งหรูส่งรูปภาพมาให้เมื่อครู่หลิวจิ้งหรูเข้าไปในวิลล่าแล้วก็ไปทักทายอาปาม่าที่ห้องครัวเป็นพิเศษแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งผู้จัดการหูมองรูปที่หลิวจิ้งหรูส่งมานี่เป็นรูปห้องครัวมีคนหนึ่งหันหลังให้กำลังล้างอะไรบางอย่างอยู่ในอ่างล้างจานส่วนอีกคนหนึ่งกำลังหันหน้ามาพอดีถ่ายติดใบหน้าเข้ามาด้วยผู้จัดการหูมองคนคนนี้แล้วรู้สึกคุ้นๆตายังถึงกับใช้นิ้วสองนิ้วขยายรูปภาพดูไม่ดูไม่รู้พอดูแล้วตกใจแทบสิ้นสติอาปาม่าท่านประธานหมาเชี่ยเอ๋ยเมื่อครู่หลิวจิ้งหรูบอกว่าทานข้าวกับเจ้านายใหญ่คือทานข้าวกับเจ้านายใหญ่ของพวกเขาอาปาม่าทำไมเจ้านายใหญ่ถึงลงครัวเองล่ะผู้จัดการหูไม่กล้าคิดมากตกใจเป็นอย่างมากนึกถึงท่าทีของตัวเองต่อหลิวจิ้งหรูเมื่อครู่ในใจก็ตื่นตระหนกสุดขีดรีบตอบข้อความหลิวจิ้งหรูกลับไปว่าจิ้งหรูนะเมื่อครู่ฉันพูดจาแรงไปหน่อยเธออย่าถือสาเลยนะเธอทำธุระไปก่อนเถอะงานของอีก2 วันฉันจะจัดคนอื่นไปทำแทนเธอทำธุระสำคัญไปก่อนมีอะไรก็สั่งได้ตลอดเวลานะ